การล้างมือ นะครับเพื่อทุกท่านจะได้ นำไปใช้กันและเป็นวันรวมพลังครั้งครับ เข้าใจครับสวัสดีครับวันนี้ทางอบจ.ก็มาร่วมรณรงค์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกฝ่ายแต่ว่าขอเรียนเชิญ9 โมงอีก นะครับ9 โมงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับท่านจะมามอบนโยบายการป้องกันและควบคุมการระบาด ของโรคไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ชนิดท่านอาจจะเรียกว่าไข้หวัดใหญ่ 2009 นะครับหรือว่า ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่บางท่านก็เรียกให้เป็นที่เข้าใจกันเป็นวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับหน้ากากอนามัยแล้วนะครับ ก็อาจจะรอจะได้มาร่วม รับฟังนโยบายแล้วก็วิธีการที่เราจะ ป้องกันการแพร่ระบาด นะครับสำหรับ สถานการณ์ในประเทศไทยนะครับข้อมูลเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม Big Cleaning Day ในวันนี้พร้อมกันทั้งจังหวัดครับ นะครับในขณะที่วัคซีนจริงยังไม่มานะครับต้องร่วมกันสร้างวัคซีนชุมชนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ การล้างมือนั้นนะครับหลายท่าน นะครับ ปัจจุบันนี้ครับสถานที่ที่มีคนหนาแน่นอย่างโรงเรียนอย่างเงี้ยครับบอกว่า ไม่อยากจะใส่เนี่ยนะครับลองสวมใส่ดูก็อย่างน้อยก็ป้องกันฝุ่นละอองได้นะครับป้องกันฝุ่นละอองได้ เรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับไปมาหาสู่กันอสมนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขที่ได้มา แจกหน้ากากแล้วก็สาธิตด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญที่อยู่ในพื้นที่ นะครับ แล้วก็คิดว่าเอกสารที่กระทรวงสาธารณสุขจะให้มาอีก 4 ล้านฉบับทั่วประเทศนะครับก็คงจะได้ทำโรคนี้กันต่อไปด้วยครับผม
ครัวเรือนทุกที่อยู่อาศัยร่วมกันสร้างวัคซีนชุมชนโดยร่วมกันปฏิบัติดังต่อไปนี้
คุณเกียรติอินใจค่ะคุณเกียรติอินใจค่ะคุณจำเนียมอาระจิตค่ะคุณเนียมค่ะที่ใดเบอร์นี้ติดต่อพยาบาลห้องเบอร์1เบอร์2ด้านหลังนะคะ คุณอาพรวริยะพัฒนพงศ์ป.3ค่ะ